ผู้ชาย
ครับเรื่องราวของในมุมของคงงี้เนี่ยนะฮะคงงี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอ้วนๆคนหนึ่งที่มีความรักนะครับในการฟังเพลง แล้ว เป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งญี่ปุ่น ซึ่งขัดกันหน้ามาก แล้วก็ ผมเนี่ยก็จะชอบอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็วันหนึ่งก็ ไป ร้านหนังสือการ์ตูนแล้วก็เดินฟังเพลงไปปกติทำชีวิตปกติฮะก็ ดันมาเจอ สาวน้อยท่านหนึ่งนะครับ ที่ เราตกหลุมรักเขา ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตแน่นอนที่เขาส่งมาให้เราเจอผู้หญิงท่านนี้นะฮะน้องนาราคนนี้เนี่ยคือ จังหวะเพลงที่เราฟังอยู่เนี่ย ก็ดันไปตรงกับน้องนาราที่เขาฟัง ท่อนเดียวกันดนตรีพร้อมกัน เราคิดว่าใช่แน่นอน เราก็เลยเริ่มตามตัวละครผู้หญิงคนนี้ ความสนุกมันจะอยู่ ในตอนที่เราแบบ ได้ไป แอบชอบเขาได้ไปแบบตามเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ ตัวละครของผมเนี่ย ผมว่ามันมีเสน่ห์มากในทุกๆฉากนะครับ คือพี่แดนก็จะเก็บ ละเอียด ความละเอียดทั้งหมดที่แบบว่าเราแบบ เราไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยครับผม
โอเค อันนี้ก็คือ
ฝนนี่โอ้เกือบทุกฉากครับที่ผมเข้ามาแล้วก็ ช่วงฝนตกทุกคนก็จะมีมุมเกี่ยวกับ อยากจะดูแลคนที่เรารักนะครับ ไม่อยากให้เป็นหวัดบ้างเอ่ยแล้วก็อยากจะดูแลที่แบบ คนเหงาเขาเศร้าหรืออะไรเงี้ยอย่างตัวละครของคงงี้เนี่ยก็ ฝนตกก็อยากเล่นน้ำฝน อยากมา เปียก อยากจะมาอะไรเงี้ยครับ คือเป็นคนก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาฝนตกก็อยากจะมาเล่นฝนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือบางมุมที่อกหักก็อยากจะแบบ เดินเปียกฝนแบบเหมือนพระเอก MV อะไรอย่างงี้ก็มีนะ คือมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบคนส่วนใหญ่ก็ทำกัน ผมก็ยังเห็นอยู่อะไรเงี้ยครับ เจอหลาย ๆ อย่างมาก เจอแบบ ฝนนะฮะที่แบบว่าตกตลอดตกกับทุกฉากนะครับผมแล้วก็ ต้องถ่ายในบรรยากาศหนาวๆเราก็ต้องทำให้เต็มที่เพราะเราเป็นพระเอกบ่นไม่ได้นะครับ เพราะมันคือการแสดงเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จะมีโดนถีบมั่ง ถีบตกเขามั่ง แล้วก็ มีแบบ มี ต้องโชว์พุงต้อง เปียกฝนแล้วก็แก้ผ้าแบบอะไรเงี้ยแบบถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับผม <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ความสุขของหนังเรื่องนี้ที่คนดูจะได้รับเนี่ยคือหนึ่ง ความตลกนะครับ แล้วก็ความซึ้งนะครับ แล้วก็ เพลงที่พี่แดนเนี่ยจะตัดต่อแล้วก็ดนตรีเนี่ยโอ้โหผมว่าครบรสอย่างแน่นอน ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตาม ฤดูที่ฉันเหงานะครับผม108เหตุผลที่ทุกคนจะเหงาเนี่ยคือ มันมีหลายอย่างแหละผมเชื่อ ฝนตกคนอกหักก็เหงาได้ หรือว่า คนฟังเพลงอกหักก็เหงาได้ เหงาและเศร้าเนี่ย ไปดูภาพยนตร์เรื่องฤดูที่ฉันเหงาครับ ผมคิดว่าทุกคนอ่ะจะหายเหงา แล้วก็ จะมีประสบการณ์ที่แบบว่า ทุกคนกลับมาใช้ได้ แน่นอนครับผม